ดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ วันนี้มองตลาดเป็นยังไงบ้างคะ SET
ก็เดี๋ยวสำหรับตัว The She SET Index ตอนนี้ยังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ ที่แถวเหนือระดับแนวรับคือ
ค่ะ
1180 นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ SET Index เนี่ย sideway มา เป็นวันที่ 6 แล้วนะครับ คือกรอบตรงนี้ไม่ไปไหนเลยนะ 1180 1190 เนี่ยอันนี้ขึ้นไป 1191 นิดนึงนะครับ ผมว่าเดี๋ยวอาจจะได้เห็นการเคลื่อนไหวแรงๆในอนาคตในเร็วๆนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่สัปดาห์นี้ก็สัปดาห์หน้า น่าจะได้เห็นการเคลื่อนไหวแรงๆเกิดขึ้นแล้ว เพราะว่าอั้นมาค่อนข้างนานแล้วสำหรับตัวดัชนี SET Index แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ทิศทางโดยรวมนะยังถือว่าอยู่ในรอบการแกว่งตัวขึ้นนะครับ ก็ยังตราบใดถ้ายังยืน 1180 ได้ ผมก็มองว่ายังมีโอกาสกลับไปยืน 1,200 นะเพื่อทดสอบแนวต้าน
ค่ะ อืม
1207 นะครับเป็นแนวต้านรอบนี้ แล้วก็ถ้าอย่างดีเนี่ยปิดแกป 1212 ให้ได้ ถ้าปิดได้ก็จะเป็นการยืนยันสัญญาณบวกกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่กรณีถ้าหลุด 1180 เมื่อไหร่คือจบเลยนะนักลงทุน ดังนั้นเนี่ยก็อย่าหลุด 1180 แล้วกันสำหรับตัวดัชนี SET Index ในรอบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วในภาพรวมของ mai ล่ะคะ จะดีขึ้นด้วยไหมคะ
mai ยังไม่ค่อยดีครับ ทิศทางยังคงแย่อยู่นะครับ จะเห็นได้ว่า ช่วงนี้ก็แกว่งตัวด้านข้างแนวโน้มเนี่ยก็ยังคงเป็นการพักตัวนะครับ
อืม
คือไม่สามารถผ่านระดับ 250 จุดขึ้นไปได้นะครับ ก็ยังเห็นการทำไฮต่ำลงทำโลต่ำลง ดังนั้นเนี่ยตัว mai เนี่ยผมว่า ยังไม่ดีนะครับ แนวโน้มยังเป็นลักษณะการ แกว่งตัวลงนะครับ โอกาสในการปรับตัวลงต่อเนี่ยยังมีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว
อืม
mai นะครับ
ค่ะงั้นขอไปดูในหุ้นใน mai กันบ้างนะคะ เมื่อกี้เพิ่งได้พูดคุยกับคุณอุกิตเลยนะคะ KWM ค่ะ
KWM เนี่ยเป็นลักษณะการฟื้นตัวระยะสั้นขึ้นมานะครับ ใครเล่นตามโมเมนตัมเนี่ยทำได้นะครับ ให้เล่นรอบสั้น แต่ว่ายังคงเน้นย้ำว่าเป็นระยะสั้นเท่านั้นไปก่อนนะครับ
อือฮึ
เพราะว่าเรามองว่าน่าจะเป็นการดีดตัวสั้นๆเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
คือรอบหลักเนี่ยทิศทางยังไม่ค่อยดีนะครับ จะเหมือนรอบที่ผ่านๆมานะครับ คือเด้งในถึงระดับหนึ่งก็สุดท้ายก็ซึมตัวลงต่อนะครับ ดังนั้นเนี่ยโอเคให้เล่นตามโมเมนตัมรอบสั้นขึ้นไปนะครับ
อือฮึ
ก็จะมีแนวต้านรอทดสอบอยู่ที่ 1.30 ถึง 1.40 นะครับสำหรับตัว KWM นะครับ
ค่ะ ค่ะ ต่อไปหารค่ะ HRARN ค่ะ หาร
สำหรับตัวนี้เนี่ยแนวโน้มยังคงเป็น sideway ออกด้านข้างนะครับ ก็แนะนำว่า trading ดีกว่านะครับ trading ดีกว่านะครับ คือ กรอบการแกว่งตัวอยู่ที่ 2.06 นะครับ กรอบด้านล่าง กรอบด้านบน 2.1 2.17 ถึง 2.18 นะครับ ก็ trading ในกรอบนี้นะครับ คาดว่าน่าจะ sideway ไปสักระยะหนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ TRT ค่ะ
TRT ก็เริ่มเห็นการตั้งฐานนะ TRT อย่าหลุด 3.24 นะครับ3 จริงๆ 3.28 เป็นโซนนะครับอย่าหลุดโซนนี้ ถ้าหลุดเนี่ยภาพจะเป็น sideway down ลงต่อนะครับทิศทางช่วงนี้ออกข้างนะครับ ก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็มองว่าโอเคมีโอกาสเด้งสั้น แต่ว่าเด้ง ในรอบหลักก็น่าจะเป็นการซึมตัวลงต่อมากกว่านะครับทิศทางช่วงนี้ก็ยังคงเป็นการพักตัวออกด้านข้างนะครับ
อือฮึ อือฮึค่ะแล้วก็ไปดูหุ้นในของ SET กันบ้างนะคะท็อปค่ะ
ตัวไทยออยเนี่ยผมว่าเดี๋ยวถ้าอยากใครอยากจะเล่นรอบนะครับแนะนำให้เข้าซื้อโซนด้านล่างนะครับแถวโซน 22 ถึง 22.5 ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นด่านในการเข้าซื้อที่ดีนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงการย่อตัวเดี๋ยวรอราคามันย่อตัวลงมา
อืม
ค่อยหาจังหวะเล่นรอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อือฮึค่ะแล้วแอดวานซ์ล่ะคะ
แอดวานซ์ดีครับแอดวานซ์ใช้ได้นะครับแนวโน้มโดยรวมถือว่ายังคงเป็นเชิงบวกนะมีโอกาสที่ได้เห็นการขึ้นทำ high ใหม่เพื่อเบรกแนวต้าน278 บาทขึ้นไปนะครับเพื่อลุ้นขึ้นทำ high ใหม่นะครับยังมีลุ้นขึ้นต่อครับสำหรับ Advance ถ้าเทรนระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางถือว่าใช้ได้นะครับ
อืมค่ะแล้วเมดิสอะคะ
เมดิสก็โอ้วันนี้หลุด8 บาทลงมาอย่างนี้ไม่ค่อยดีนะครับก็ยังเป็นลักษณะการพักตัวอยู่นะครับก็ซึมตัวลงได้ต่อนะครับ
อืม
ก็มีโอกาสลงแตะแนวรับด้านล่างคือ 7.6 นะครับจริงๆ 7.8 7.6 ก็เป็นโซนแนวรับใครอยาก
ค่ะ
trading ก็เก็งกำไรตรงนี้แล้วก็ตั้ง stop loss ที่บริเวณ 7.5 7.6 นะครับก็ย่อตัวลงมาอย่างนี้ไม่ค่อยดีนะเทรนด์ไม่ค่อยดีนะครับ
อืม อืมค่ะโค้ชบาสคะวันนี้แนะนำเป็นหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจบ้างไหมคะ
เรา ดูไปที่มินนะครับสำหรับวันนี้นะครับมินเนี่ยราคากำลังที่จะผ่านจุด
ค่ะ
bottom ในรอบระยะสั้นนะครับกำลังที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นไปนะครับเพื่อขึ้นต่อตามภาพหลักการย่อตัวของตัวมินเนี่ยก็ เทรนยังไม่เสียนะครับผมว่ามีโอกาสที่จะเห็นการ rebound กลับนะครับเพื่อถ้าอย่างดีเนี่ยอย่างน้อยๆน่าจะเห็นได้28 บาทแต่ว่าอย่างดีเนี่ยน่าจะไปแถว 29.5 ได้เลยนะครับสำหรับตัวมินนะครับแนะนำ
อืม ค่ะ
นะครับสำหรับใครที่จะเล่นรอบระยะสั้นนะครับ
ค่ะแล้วในส่วนของแบบพวกกลุ่มธนาคารนะคะพอจะมีอะไรน่าสนใจไหมคะในวันนี้
ถ้าธนาคารเนี่ยผมยังให้เล่นตัวหลักๆที่แนวโน้มยังคงดูดีอย่างเช่น SCB นะครับ KTB KBank แต่มันจะไม่ใช่จังหวะตอนนี้คือมันขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วดังนั้นเนี่ยจังหวะพวกการจะเล่นพวกเนี้ยอยากให้รอจังหวะย่อตัวมากกว่านะครับถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ว่าอยากให้รอย่อตัวค่อยเข้าซื้อนะครับ
อือฮึค่ะ อือฮึค่ะโอเคค่ะโค้ชบาสคะวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ